ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์3 บาท ปลูกเสกด้วยขรัวโต สร้าง ปีพ.ศ. 2390 คนที่แกะแม่พิมพ์ คือชาวบ้านนะครับชาวบ้าน เอามาลงให้ FC ได้ประดับรับชมนะครับ เป็นพระพิมพ์3 บาทแกะแม่พิมพ์โดยชาวบ้านปลูกเสกโดยขรัวโต สร้างในปีพ.ศ. 2390 นะครับ ใช้ผง วิเศษของ ท่านเจ้าพระคุณนะครับในสมัยนั้นครับ ผมจะลงให้ดู2พิมพ์3สีนะครับ เป็นพระพิมพ์ยุคต้นนะครับ ที่ว่าสวยงามมากครับ นะครับคือนี่คือพิมพ์ยุคต้นนะครับ ดูเอกลักษณ์ไว้นะครับ พระแบบนี้ต่อมาก็ได้สร้างกันมาเรื่อยมานะครับเรื่อยมานะครับมีทั้งสร้างที่วังหน้าวังหลวงนะครับสร้างกันวังหลังสร้างกันมาต่อมาแล้วก็สร้างมันจนถึงปี2451อีกนะครับ2451สร้างกันมากนะครับ ดูพิมพ์นี้จะมีจุดตรงนี้ครับนี่ครับจุดตรงนี้จุดตรงนี้ จุดตรงนี้กลมๆนะครับแล้วก็มีเส้นๆออกนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสวยงามครับนี่คือเป็นพระของท่านเจ้าคุณ ปลุกเสกไว้นะครับในปี2390นะครับ ครับอีกพิมพ์หนึ่งครับ นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับนี่บางครับสี่เหลี่ยมครับ อันนี้ลืมบอกครับอันนี้คือหลังเบี้ยนะครับนี่หลังเบี้ยหลังเต่านะครับหลังเบี้ยหลังเต่า นะครับเนื้อสวยงามครับเนื้อสวยงาม เนื้อสวยงามมากครับ นะครับสวยงามครับ นะครับแล้วก็นี่อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้คือเป็นหลังเรียบหลังเรียบสี่เหลี่ยมนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับต้องดูให้ดีครับ จำให้แม่นนะครับเวลาเล่นพักเรื่องของเก่านะครับนี่คือวัดระฆังนะครับไม่ใช่วังหน้าวังหลังไม่ใช่สร้าง2451นะครับอันนี้คือสร้าง2390ยุคต้นนะครับยุคต้นเนื้อผงพุทธคุณท่านนะครับคือชาวบ้าน แกะแม่พิมพ์นะครับ สวยงามไหมครับพิมพ์3 บาท จะแตกต่างกับพระที่สร้างวังหลังกับวังหน้านะครับแล้วก็สร้าง วังหลวงที่สร้าง2451นะครับไม่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันนะครับจำให้แม่นนะครับ สวยงามครับดูลักษณะธรรมชาติครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่ครับ ดูครับ ความเก่านะครับเนื้อเหี่ยว หดแยกแล้วก็เซ็ตตัวหนึบนุ่มนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือเป็นพระเนื้อผงนะครับจำเนื้อผงท่านให้ได้นะครับแล้วท่านก็จะดูพระ ทุกเนื้อทุกพิมพ์ได้นะครับเอกลักษณ์นะครับดูครับ เนื้อขาวสวยสร้าง2390พระ2390ก็แก่ปูนขาวครับนะครับจะสวยออกขาวๆนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับนะครับ มีเม็ดดำๆด้วยครับมี นี่ดำๆคือเป็น นี่ครับเหล็กไหลผงไฟดำแน่นอนครับนี่ครับ สวยงามครับ ดูอีกพิมพ์หนึ่งครับนี่ครับพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่านะครับเป็นเนื้อออกแบบนี้ครับนะครับจะมีนะครับ2390เอกลักษณ์จะมีผงช็อกเหลืองนะครับนะครับ มีผงช็อกเหลืองเราขยายให้ดูนะครับ พิมพ์3บาทนะครับมีหลายรูปแบบนะครับนี่ครับ2390ครับสวยงามครับดู ไม่หลุดนะครับเอามือลูบไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะครับเพราะว่านี่เขาอยู่ในเนื้อครับเขาอยู่ในเนื้อครับเขาอยู่ในเนื้อครับก็ รูดไม่ออกนะครับไอ้เหลืองๆนี่ครับคือช็อกเหลืองนี่ครับไม่ใช่เป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นพวก เป็น อัญมณีนะครับอันนี้คือเป็นช็อกนะครับท่านโรยบางองค์โรยติดบ้างไม่ติดบ้างบางองค์ก็ไม่ติดนะครับแต่องค์นี้ ติดเต็มเลยครับนะครับเดี๋ยวขยายดูนะครับ นะครับผงช็อกเหลืองท่านครับผงศักดิ์สิทธิ์ท่านครับดูครับเต็มเลยครับ นิดเดียวครับมองแทบไม่เห็นนะครับคือนี่เรา ขยายด้วยกล้องสโคป 1000x นะครับคือถ้า ความกว้างของเม็ดหัวน็อตคือสีเหลืองๆนะครับเหมือนหัวน็อตนะครับ ไม่ถึงเซนนะไม่ถึงมิลนะครับมิลนะครับมิล นี่ครับลองวัดดูนะครับ เนี่ยผมลองวัดนะครับ นี่ครับ เล็กมากครับดูครับนี่ครับ นี่ครับ มิลครับเนี่ย นะครับไม่ถึงมิลนะครับเห็นไหมครับประมาณ 0.8 มิลนะครับ 0.8 คือไม่ถึงมิลนะครับเล็กมากนะครับเล็กมากนะครับ เล็กมากนะครับ ดูครับสวยงามดูเนื้อครับนุ่มเลยครับเนื้อเนี่ยครับคือเนื้อเนี่ยที่เขาอยากได้กันเนื้อแบบนี้ครับนี่คือพระยุคต้นนะครับแล้วต่อมาพระยุคปลายครับพระยุคปลายเขาไปทำอีกนะครับ สร้าง24 13 14ครับเป็นพระเนื้อจะแบบนี้ครับเนื้อสี่ไปทำอีกทีหนึ่งแล้วก็ ค้นขวาหากันครับแล้วมีน้อยด้วยครับนะครับ นี่คือพระยุคต้นครับดูครับ สวยงามครับเนื้อหนุบหนุบนุ่มนะครับดูครับเนื้อท่านครับ นี่ครับคือพระยุคต้นให้ทุกท่านเป็นครับถ้าท่านเป็นนะครับถ้าท่านมีแบบนี้ก็คือเป็นเนื้อแบบนี้คือของวัดระฆังนะครับไม่ใช่วังหน้าวังหลวงหรือสร้าง2451นะครับแล้วก็ไม่ทันนะครับแล้วก็ไม่ผ่านการปลุกเสกนะครับนี่คือท่านเจ้าคุณปลุกเสกถ้าท่านเป็นพระอยู่ครับท่านขัวโตปลุกเสกครับ อันนี้อยู่ในยุคขัวโตปลุกเสกนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ คนมีก็ยังดูแยกไม่ออกต้องแยกให้ออกนะครับแยกให้ออกนะครับต้องแยกให้ออก อีกพิมพ์หนึ่งครับนี่ครับองค์นี้มวลสารไม่มีครับสีเหลืองมองไม่เห็นเลยครับ โอ้ยมีนิดเดียวครับมีหน่อยนึงจุดหนึ่งเมื่อกี้เห็นแล้วครับ นะครับดูครับ 2451ครับถึงบอกว่าบางองค์มวลสารไม่มีนะครับมีไอ้มวลไอ้ไม่ใช่ ผงวิเศษสีเหลืองไม่มีนะครับหรืออาจอยู่ในเนื้อก็ไม่รู้นะครับ นะครับดูความเหี่ยวหด เขาหดเขาม้วนเข้าไปไหนครับดูครับม้วนเข้าไปไหนครับดูครับ เนี่ยม้วนเข้าไปเลยครับม้วนเข้าไปเลยครับดูครับ ม้วนเข้าไปครับนี่ครับนี่เนื้อหนุบนุ่มมากครับดูครับ นี่ครับหลวงปู่โตครับนั่งสามบาทนะครับ นี่ครับสวยงามครับดูครับ มีทองนะเห็นทองนะครับแวบๆแล้วครับ สวยครับลงให้ FC ได้ดูกันนะครับ จะได้รู้ว่าพระวังหน้าวังหลังวังหลวงพระ สร้างที่วัดระฆังไม่เหมือนกันนะครับเนื้อแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ท่านเจ้าคุณปลุกเสกดีหมดครับวังหน้าวังหลวงนะครับดีหมดนะครับ ดีหมด ขอให้ทันเจ้าพระคุณนะดีหมดนะครับถ้าเรานับถือเจ้าพระคุณครับแต่บางท่านก็ขอให้ได้สร้าง2451ก็ดีครับ ก็หลวงพ่อเงินปลุกเสกครับดีหมดครับ แต่ว่า ไม่ผ่านการปลุกเสกครับถือว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าแขวนไปก็หนักคอเฉยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนมือถือครับไม่ขนาดเราพกมือถือเราถูกตัดนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ไม่มียานสื่อนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเกิดประโยชน์นะครับ อย่างท่านแฝนพระแท้นี่ครับก็มี บารมีท่านอยู่ในท่านเสกไว้ในอัดไว้อยู่ในเนื้อผงนี่ครับ ก็มีอะไรขึ้นมาท่านก็ช่วยเหลือได้นะครับคือมีสื่อครับมีสื่อมียานมีสื่อนะครับ เปรียบเสมือนมือถือนะครับ มีแต่มือถือแต่ไม่มียานไม่มีสื่อก็ใช้อะไรไม่ได้ก็เหมือน พระที่ไม่ผ่านการปลุกเสกนะครับ เอามาแขวนไว้ก็มีประโยชน์นะครับ เหมือนมือถือครับ ซื้อมาแพงๆไม่มีสื่อไม่มีสัญญาณก็ ไม่มีสัญญาณก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับ เหมือนกันครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับเพราะแรงอธิษฐานแรงอธิษฐานแรงพุทธคุณนี่สุดยอดนะครับนี่ครับดูครับ สวยไหมครับนี่แหละครับของแท้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือพระที่ท่านคุณสมเด็จพระพิยันโตพงศรีปลุกเสกในสมัยนั้นท่านเป็นขัวโตนะครับเป็นพระนะครับสร้าง2390นะครับดูไว้นะครับ จะแตกต่างจากพระที่สร้างวังหน้าวังหลวงวังหลังนะครับแล้วก็สร้าง2451ไม่ทันนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับท่านต้องแยกให้ออกนะครับ นี่คือวัดระฆังนะครับวัดบางหว้าใหญ่นะครับสมัยนั้นเรียกว่าวัดบางหว้าใหญ่นะครับ สวยงามครับดูครับ ดูครับดูเนื้อครับดูอุ้ยสวยครับ เนี่ยเนื้อต้องอย่างนี้ครับนี่ครับ เนื้อจะฉ่ำหนึบนุ่มนะครับ เนื้อจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยคือพระท่านนะครับ ท่านจะเข้าใจว่าเนื้อวัดระฆังเป็นยังไงครับเนี่ยจะได้เข้าใจเป็นกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลงไปขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ว่ามีความสวยขนาดไหนครับ ดูครับเนื้อจะดุบนุ่มขนาดไหนครับ เนื้อท่านนุ่มมากครับนุ่มครับเนี่ยเนื้อผ้าเก่าโบราณครับอย่างนี้ครับ นี่ครับ คือพิมพ์3 บาทนะครับมี3 บาทข้างล่างนะครับลูกบาท3 บาทครับ นี่ครับ พิมพ์3 บาท พระยุคต้นเป็นอย่างนี้ครับ2390นะครับ สวยงามครับ สมวนครับ สมวน นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยงามครับ เนื้อหนุบมากครับเนื้อหนุบเนื้อท่านหนุบมากครับ ดูครับ เนื้อจะมีเม็ดหยาบๆนะครับเพราะว่า เขาเป็นยุคต้นครับ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับเพราะด้านหน้าดูไม่ค่อยได้เพราะกล้องสโคปเขาถ้าเป็นคลื่นเขาจะสโคปไม่ได้ครับต้องหาทางเรียบๆนะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะ ข้าวสุกเป็นข้าวสุกธัญพืชนะครับ นะครับเป็นหินภูเขานะครับ เป็นผงพุทธคุณนะครับตำนะครับ สวยงามครับดูครับจะไม่เหมือนพายุปลายนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดูครับ ดูความเหี่ยวความย่นความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นชั้นๆไหมครับเป็นชั้นๆไหมครับไหมครับ นะครับ แล้วพระนี้มีการลง ฝังลงในกุเจดีย์3 องค์เลยนะครับดูแล้วครับ สวยงามครับดูครับ ดูความเหี่ยวธรรมชาติครับ ความเหี่ยวธรรมชาติเนี่ยครับธรรมชาติจะแบบนี้ครับ สวยงามครับ มวลสารมีเยอะนะครับแต่เราไม่ได้ให้ดูนะครับนี่ครับมีครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับขยายเต็มจะเห็นทันทีครับเพราะเขาเล็กมากครับนี่ครับ นี่ครับ เขาเล็กมากครับแล้วก็ อาจจะให้ดู3 องค์เลยนะครับ ครับสวยงามครับดูครับความเหี่ยวนี่ครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหี่ยวหดแห้งยับเป็นลักษณะนี้คือหลักธรรมชาตินะครับดูไว้นะครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระที่ท่านเจ้าคุณได้ปลุกเสกไว้ในยุคนั้นนะครับนะครับ นะครับ มีเหล็กไหลด้วยนะครับ ดำๆนี่เหล็กไหลนะครับ ครับทีนี้องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปก็สามกรอบนะครับไอ้3 บาทนะครับผู้ผิดนะครับ3 บาทแต่องค์นี้ มีมวลสารช็อกเหลืองนะครับนี่ครับ นะครับช็อกเหลืองสวยงามครับดูครับ นะครับสวยงามครับดูครับ ถึงบอกว่าน้อยนะครับที่จะเจอครับ พระยุคต้นบางองค์ก็มีบางองค์ไม่มีนะครับคือเวลาเขาสร้างครั้งหนึ่งเขาก็โรยในชุดนี้ล็อตนี้มีล็อตนี้ครับ แล้วองค์ล็อตต่อไปก็จะมีไม่มีก็ไม่รู้ครับคืออาจจะหมดหรือไม่ได้โรยครับนะครับ นะครับนะครับสวยงามดูครับ มีแต่ของสวยๆงามๆของท่านครับดูครับ โอ้ยมวลสารเยอะเลยครับดูครับ นี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้เป็นไม่ใช่เศษพักแตกพระกำแพงครับยุคนี้2 3 0นะครับนี่พวกดินศักดิ์สิทธิ์ครับเห็นไหมครับดินศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอย่างนี้ครับพวกนี้ครับ นี่ครับ นี่ผงดำท่านเลยครับสวยครับ แปลกๆผงดำจะขึ้นเป็นเหลี่ยมเหมือนหัวน็อตนะครับเหมือนกันเลยครับ ขึ้นเหมือนกันโอ้เข้าใจแล้วครับเขาท่านโรยไปมันขึ้นตามไอ้ คาร์บอนไอ้เครื่องแคลไซต์ครับแคลไซต์เขาเป็นเหลี่ยมครับเห็นไหมครับเขาเป็นลักษณะอย่างนี้แบบหัวน็อตครับเห็นไหมครับแล้วก็จะเคลือบตามนะครับโอ้ยว่าแล้วครับนี่ครับ เขางอกขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นพระธาตุครับโอ้ยรู้แล้วครับกระจ่างแล้วครับขึ้นมาตามนะครับนะครับเขาจะเป็นคล้ายๆหัวน็อตนะครับแต่เขาเป็นขึ้นที่ว่าเป็นเหลี่ยมๆได้เหมือนหัวน็อตเขาเป็น แคลไซต์เกาะตัวผนึกนะครับแล้วก็ขึ้นเคลือบมาด้วยกันนะครับขึ้นมาด้วยกันนะครับ รู้แล้วครับเพราะว่าเรามีตัวอย่างเมื่อกี้ครับ นะครับโอ้ยสวยงามครับ สวยงามครับดูครับ เม็ดดำเม็ดเหลือง ครบครับไหมครับนะครับเห็นไหมครับเขาเป็นเขาด้านล่างเขาจะเป็นแคลไซต์ครับไหมครับแคลไซต์งอกขึ้นอยู่ไหมครับเห็นไหมครับพอแล้วก็เขาจะเป็นเม็ดพระธาตุ เหลือบไปด้วยกันนะครับเนี่ยก็เพราะแคลไซต์เขาจะเป็นแคลไซต์เขาจะเป็นคล้ายๆหัวน็อตนะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็จะเหลือบไปด้วยกันเคลือบไปด้วยกันก็ขึ้นคือต้องเป็นอายุนะครับอายุจริงๆนะครับ องค์เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นนะครับนี่เป็นเส้น เป็นเส้นนะครับไม่เหมือนกันขึ้นไม่เหมือนกันนะครับแต่ลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยขึ้นไม่เหมือนกันเป็นเส้น สวยงามครับ สาธุเลยครับไม่เคยเห็นจะได้เห็นนะครับ พิมพ์3 บาทนะครับ อันนี้ทองแน่นอนครับ สีทองนะครับ สีทองคำสีทองคำ นะครับดูการเปลี่ยนแปลงครับถ้าเราขยายลึกเราจะเห็นครับแต่เราไม่ต้องพระลักษณะนี้เราไม่ต้องขยายลึกแล้วครับเพราะว่าเรารู้กันนี่คือของแท้แล้วครับเราดูมวลสารที่เราไม่เคยเห็นดีกว่านะครับ เพราะว่างี้ปลอมไม่ได้ครับไม่มีสิทธิ์จะปลอมเลยครับเพราะอายุ170กว่าปีเนี่ยแล้วก็มวลเนื้อได้มีมวลสารในลักษณะนี้ไม่มีแล้วครับแล้วก็ความเก่าดูได้ตาเปล่ารู้ได้ทันทีครับยิ่งมาดู มีมวลสารอย่างนี้ด้วยครับโอ้จบเลยครับจบเลยนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเขาดูด้วยตาเปล่าเขารู้แล้วครับนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นไม่เยอะเหมือนพวกพระไอ้ยุคปลายนะครับไม่เหมือนกันนะครับลักษณะเพราะนี้เขาสุกธัญพืชนะครับแล้วก็ปูนภูเขานะครับหินภูเขา โอ้สวยครับเยอะเลยครับ บางจุดมีเยอะเลยครับเห็นไหมครับ บางจุดไม่มีนะครับนะครับตอนแรกนวดเขาตัดเป็นมันไม่ใช่ครับนวดเขาตัดเขาขึ้นมาตามเหลี่ยมของแคลไซต์แคลไซต์ถ้ามีความหนาแน่นขึ้นมานะครับตกผนึกแล้วก็ มีพวกผงช็อกเข้าไปเขาก็รวมตัว คือเขารวมตัวระเหิดรวมตัวกระจายไปตามแคลไซต์ที่เป็นรูปเหลี่ยมนะครับตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเขาตัดออกมาเป็นเหลี่ยมๆนะครับไม่ใช่ครับ นะครับดูครับ เพราะว่าชั้นล่างนะครับเป็นแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับขาวขาวไหมครับเห็นไหมครับแคลไซต์อยู่ข้างล่างครับครับคือแคลไซต์ขึ้นมาลักษณะไหนกลมๆก็เป็นกลมเป็นเหลี่ยมก็เป็นเหลี่ยมนะครับเพราะเขาแค่ตกผนึกไว้ ด้านบนแค่นั้นแหละครับเห็นไหมครับตกผนึกไว้บางๆเองครับเห็นไหมครับ นะครับจะได้เข้าใจครับผมแรกเราก็โอ้ นะครับ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ แล้วต่อมานะครับดูด้านหลังนะครับ โอ้สวยงามครับ เยอะนะครับตรงนี้ครับมีทั้งเหล็กไหลมีทั้งครับ โอ้เยอะครับดูครับ นี่ครับไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยเจอนะครับ ผมก็มีพระยุคต้นเยอะนะครับคือเป็นบางองค์นะครับนี่เราเลือกออกมานะครับไม่ใช่มีทุกองค์นะครับพระพิมพ์เดียวกันอย่างมี5องค์3องค์10องค์15องค์เนี่ยเราก็เอาจัดออกมาคือพิมพ์นี้เราก็เอามาเราก็เลือกที่ของที่แปลกที่สุดแล้วก็ ไม่ต้องคมไม่ต้องสวยมากแล้วก็ให้มีมวลสารแบบเยอะแยะแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เยอะที่สุดเพื่อให้เรามาเรียนรู้กันนะครับสิ่งที่เราไม่คนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นกันนะครับ ท่านจะได้ นะครับสบายเลยครับสมัยก่อนไม่มีนะครับสมัยผมไม่มีนะครับ เนี่ยตอนนี้พอเรามีเครื่องตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวครับ สมัยก่อนไม่มีครับดูภาพหนังสือขาวดำอย่างเดียวครับติดตามแล้วคนก็พูดฟังเขาพูดกันครับ แล้วก็ด้วยสติปัญญาเราครับ เทียบเคียงเรียนรู้ศึกษานะครับ เราอ้างอิงด้วยประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หนังสือเล่มมาเทียบเคียงนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วจับพุทธคุณนะครับ ก็ถึงได้รู้ว่าโอ้พระเขามีพุทธคุณจริงนะครับ มาแล้วเขาถึงได้มีการลงเรียนสอน หลักศาสตร์พุทธคุณนะครับตรวจ ญาณตรวจอิทธิฤทธิ์ตรวจ เราเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับ ดูครับเยอะไปหมดครับ เนี่ยพระโบราณครับ นี่พิมพ์ครับอันนี้พิมพ์3 บาทหลังนูนหลังเต่านะครับ พิมพ์หลังนูนหลังเต่า นี่ครับดูเนื้อครับ เนื้อวัดระฆังครับฉ่ำเลยครับดูครับเนื้อครับ นี่ครับเนื้อฉ่ำมากครับดูครับ เนี่ยเนื้อท่านครับ ฉ่ำมากครับดูครับ ฉ่ำมากครับดูครับ เนี่ยเนื้อท่านสวยมากครับเนื้อขาวหลังเต่านะครับ หลังนูนครับ หลังเบี้ยก็ได้หรือหลังเต่าก็ได้ ครับคือเขาสูงมากครับกล้องสโคปไม่ได้ครับ ก็ดูได้ประมาณนี้นะครับ กล้องสโคปไม่ได้ครับ เข้าไม่ถึงครับเพราะว่าเขานูนนะครับ ได้ประมาณนี้ครับแต่ดูด้านหลังนะครับ นี่ดูด้านหลังครับโอ้ยสภาพครับ สวยคือหลักธรรมชาติครับเพราะไม่ใช่ปูนภูเขาครับปูนภูเขานะครับต้องเข้าใจนะครับ สวยงามครับนี่ขึ้นสวยงามครับ โอ้ยนี่อะไรครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ สวยงามครับ โอ้ยสวยครับนี่คือ ธาตุโลหะชนิดหนึ่งที่ ธาตุแร่ชนิดหนึ่งที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ของ ทาง พุทธคุณนะครับ สวยงามครับดูครับ เนื้อฉ่ำครับเนื้อก็จะฉ่ำอย่างนี้ครับ นี่คือผงพุทธคุณท่านครับที่ให้เอาชาวบ้านเอาไปกดแม่พิมพ์ครับ นี่ครับคือผงพุทธคุณล้วนๆเลยครับล้วนๆนะครับถ้าบอกล้วนๆนะครับ ผงพุทธคุณล้วนๆนะครับดูครับ สวยงามครับ ผสมกับปูนภูเขาหินภูเขาครับ สวยครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ